สวัสดีครับนิคมออนทัวร์นะครับวันนี้มาดูการถอนกล้านะครับของพี่น้องบ้านโนนสายนะครับตำบลแขมอุทุมพรพิสัยศรีสะเกษเมื่อวานเราดูตอนไปดำนานะครับวันนี้เรามาดูการถอนกล้านะครับ นี่นะครับตากล้านะครับตากล้า วันนี้เหลืออยู่สามคนนะครับเมื่อวานตั้งเจ็ดแปดคน ถอนโอ้กางาม งามเลยนี่นี่บอต้อยนะครับนี่ ลงยากบ่
ยากแน่อยู่
บ่มันเลิกบ่
จ้ามันจ้าบ่ได้ใส่
โอ้กาบ่ได้ใส่ปุ๋ยมันบ่กรอบเนาะ โอ้นี่นะครับ สี่จะมาเพิ่มบ่หรือสามคนเท่านี้บ่มื้อนี้
มื้อนี้เพิ่นไปธุระหมดแหม
ไปธุระ
โอ
ก็เลยบ่ได้มาก็เลยมาแต่สามคน
้ ครับ นั่นเตกาเห็นไหมครับนี่ เตกาแต่ก่อนเป็นมหางกาได้แบบนี้ให้มันถอนลายนี่ มหางกาคือว่ามันเป็นมันเป็นคันๆน่ะนะ นี่ครับการถอนโอ้ยโลกยากอยู่ตัวนี้ ส่งโลกยากอยู่
มันหญ้าหญ้าก็มี
อืม
มันมีหญ้าเลยลกยาก
ตัวนี้คิดว่าเป็นเพิ่นวานไว้หรือว่าวานกาโดยเฉพาะ
วานกา
วานกา
แต่พอดีเพิ่นบ่ได้ใส่ปุ๋ยไว้
โอ้มันก็เลย
มันก็เลยอยาก
ขากมันลงเลิกเนาะ มันประกอบเพิ่นว่ามันประกอบบ่
มันบ่มันบ่ถิ่มหาเก่านะ
โอ้นั่นนะครับบ่าวต้อย นี่
หยาบแหน่จักหน่อย แต่ก็ยังดีที่เพิ่นยังลบได้อยู่
โอ้โลกได้อยู่นะครับถอนมาเป็นกำๆอย่างนี้นะครับ บรรยากาศบ้านเฮาครับนี่
หญ้าหลายแน่อยู่ลกยาก
โอ้ แดดขนาดเลยบ่ใส่หมวกเลยโอ้สุดยอดเลยบ่าวต่อยดิ
บ่ถนัด
อืม บ่
บ่ถนัด
โอ้ปัดลุงแจงเลย
บ่ถนัด
<laughs> โอ
บ่ห้นหวย
นั่นนะครับนะ บรรยากาศ นี่ มัดกานะครับนี่มัดพอดี
จากเก่าๆ
ครับนี่ครับท่านี้ถนนเส้นทางของ โพศรีสุวรรณนะครับส้มปล่อยน้อยนะครับ ฝั่งนี้คือไปบ้านส้มปล่อยนะครับฝั่งนี้คือไปโพศรีสุวรรณแล้วก็รัตนบุรีนะครับนี่สองศูนย์เจ็ดหก นะดำนาอยู่ริมทางเลยปีนี้ ที่หมู่บ้านของผมก็ ใช้วิธีแบบนี้กันเยอะนะทั้งสามทั้งดำนะ มองรูปมองบ่รูปเนาะ
หวานไม่ขึ้น
วานบ่ขึ้นที่ละ
หวานบ่ขึ้น
จังหวะบ่ได้ แล้วก็สิหาไปหมองเก่าเลยครับพูดหมองเพิ่นดำมือวานนะครับนะ นี่คือบรรยากาศเก่าๆครับนี่ พี่น้องมาต้นสายนะครับนี่ มีคนอยากมาดำซอยเจ้าอยู่หมู่บ้าน เขาว่าอันเขาเขามือนึงก็ได้เพิ่นว่า เอฟ ซี ในเพจนะโอ้ยไปสิไปหารใส่เพิ่นปานนั้นเนาะ
โอ้ มาเด้อมาเด้อ
<laughs> บอกมาเด้อมาเด้อว่าตามมาหอดเจ้าของหน้าไหมโอ้ให้เจ้าของหน้าแล้วไปตอบคอมเมนต์เองเนาะ <laughs> ไปสิไปกล้าตอบเพิ่น <laughs> บ่ได้จ้างเพิ่นไหม เออเพิ่นนะโอ้เอาเข่ากี่เข่ามือนึงกับพ่อเพิ่นนะ โอ้ นี่ครับ นี่คือตอกนะครับ นี่ตอกก็คือเอาไม้ไผ่มาเหลา มาเหลาบางๆเพื่อจะทำเป็นตัวตัวมัดกาครับอย่างนี้ครับเดี๋ยวผมจะมัดให้เบิงนะครับเด้อเดี๋ยวผมจะล่อล่อเพิ่นมัดให้เบิงนะครับมัดกา เอาบรรยากาศเก่าๆ เออเต็มก่อนก็ได้จะค่อยมัด เต็ม โอ้ ครับ นี่ครับตะกาครับ โอ้ตะกาใหญ่เติบอยู่ ดูครับการตีกานะครับ ตีเตกาเนินเตกา ตอนก็ใส่สารสมนี่นะครับ ใส่ไอ้ ล่างออกมาห่างกามันเป็นตุ่มนะครับ ตุ่มในขา เป็นผื่นเป็นผื่นในขานะครับ เวลาเราถอนกา มันมันเกิดจากยังเกิดจากปุ๋ยป่ะ เขาใส่ปุ๋ยเคมีเนาะ มันก็เลยเป็นมาห่างกา สมัยแต่ก่อนเนี่ยนะโอ้ ใส่ผ้าขายาวกางเกงขายาวไม่ได้นะครับนี่ต้องใส่กางเกงขาสั้น สมัยก่อน นี่เป็นถอนกาครับ
กางเกงขายาวเท่าใดตั้งแต่
ขายาวหนักหนักหนักมันหนักน้ำ
อืม
บ่แม่นแต่นักน้ำใด แต่กางเกงขายาวยาวเท่าใดแต่บักห่างกายกินเท่านั้น
อืมมันซึมเข้าไปเนาะ
มันขึ้นเข้าไปข้างใน
นี่ครับมีแต่รุ่นสี่สิบนะครับที่ที่ดำเป็นอย่างนี้นะครับนี่เพิ่นมัดกาให้เบิ่งครับ
กว่าแล้วห้าสิบ
นี่มัดกา นี่
เยอะฮะ
สี่สิบปัว
ห้าสิบ
เนี่ยใช้ตอกไม้ไผ่มัดนะครับ เขาลองค้าแล้วก็มัดเลยหนานฮักหน่อยหนึงนะครับ อ่าเป็นวิถีชีวิตนะครับ ยังมีอยู่นะครับ มันที่ศรีสะเกษนะครับอุทุมพรพิสัย ยังมีการดำนาแบบนี้อยู่ด้วยครับ แบบเก่าบ่มีแต่ควายนะครับ ควายใส่ขั้นไถเนี่ยเบิดแล้วครับ ขั้นไถก็ยังหายากเลยในหมู่บ้านครับ มีหน่อยแห้ง
มันมีน้อย กล้วยแต่บางคนเพิ่นก็
บ่ได้ไถแล้ว
บ่ได้ขาย
รถไถเดินตามยังหมดเลย
เออนะ
เริ่มหมด
รถไถเดินตามก็หมดแล้ว
มีแต่รถไถใหญ่
มีแต่รถไถใหญ่นะครับ เออบรรยากาศนะครับ นี่นะครับ แต่ว่าแดดมันกับบ่คือเก่าด้วยครับนี่แดดแห้งขนาดเลยนี่ ขนาดเก้าโมงเช้าเลยครับนี่แดดเปรี้ยงเลย นะครับ โอ้ยเตกะ ครับ ปกติก็ จะดำจะดำเลยนะครับ แต่ว่าอันนี้ก็คือ จ้างนะครับ จ้างวันละสามร้อยตอนเช้าก็มาถอน ช่วงอีกสักพักหนึ่งอ่ะสิบเอ็ดโมงก่อนกินข้าว เที่ยงก็จะไปดำนะครับนี่ ทำแบบนี้นะครับ ปกติถ้าถ้าเป็นสมัยก่อนนี่เพื่อนสีดำตอน เพื่อนจะถอนกล้าตอนที่ ตีผ้าตีกองเย็นนะครับถือว่าตีกองแรงนะครับ ประมาณบ่ายสามโมงสี่โมงกินข้าวแล้วนะ กว่าจะได้กินข้าวกลางวันนี่ก็บ่ายสองบ่ายสามผมได้นอนสมัยเด็กอีก
อืม
กระเซ้าไม่แห้งประมาณชั่วโมงหนึ่ง
จ้ะแต่ว่าเดี๋ยวนี้รับจ้างก็ต้องเที่ยง
ดำแล้ว ครับนี่นี่ต่อเที่ยงมาตรฐานเนาะ
จ้า
เที่ยงกับพักชั่วโมงหนึ่งคือกันนั่นละ โอ้บ่พักยังไงเนาะแดดซ้ำนี่
คนเด้อครับ
อืมแดดซ้ำนี่คันบ่ใส่คนแบบนี้ก็เฮ็ดบ่ได้อีกได้บัดนี้
บ่
เฮ็ดเครื่องจักรก็บ่ได้ก็ต้องมาใช้วิธีเก่าแต่เฮาอีกคือเก่า
ไว้ใส่วิธีเก่ากับไปตลอด
ครับ บ่ใส่วิธีเก่าก็บ่ได้ที่นามันเสียติล่ะ
แม่น
ก็ต้องเฮ็ดแบบนี้เนาะ นี่นะครับ โอ้บรรยากาศ โอ้
ปล่อยว่างนี่คือ
แมงปอแมงปอ นี่ครับ แต่นิดหน่อยจับเปลี่ยนขนาดเลย มัดเอาเสือกฟางต่อกันกระเด็นว่าจักบาปจักบุญบ่หูเลยตะกี้ เล่นแม่งกระบี่มันเดิน
นี่ก็ดีเดี๋ยว
นี่นะครับนี่
แม่กระเบื้อ
นี้บ่มี
แม่
เออ
เดี๋ยวนี้
กระบี้
เดี๋ยวนี้บ่มีดอก
ครับหายากแล้ว
หายาก
นะครับ
แม่กระเบื้อตาโลก็บ่มีแล้ว
แต่กี้แม่งกระบี่เนาะแลนแล้วก็เวลาไถหน้าแล้วก็เอาควายไปผูกในในทีมันว่างเนาะกินผักอีหิน
ถ้าเฮาถ้าเฮาเอางาเสียวเนาะ
ครับ
เอางาเสียว
อืม
เฮ็ดเป็นอันตัวตีตะกแตน
แมนแมนแมนเออตัวนั้นน่ะไล่ที่คักเลยโทนดำ
งาเสียว
ครับ
เป็นโพส
ไล่ตะกะแตนนะครับนี่
เป็นโพดที่ตะกแตนเดี๋ยวนี้บ่มีแล้ว
ครับอืม ครับวิถีชีวิตพื้นบ้านเรานะครับนี่
ที่ปกติไม่ตรงตาเลย
อืม
ย่านหมูแรง ยี่หมูนี่
นี่เขาจะเอามา อันนี้เป็นเทคนิคพิเศษอันนี้เอามาไว้แต่คูนคูนขอบกาเพื่อให้มันเสมอเป็นกระสีมัดครับโอ้มัดกางาม นี่ครับ มาอยู่ศรีสะเกษก็เลยเห็นเป็นวัตถุอย่างเลย <laughs> อืม เก่งแห้ง บรรยากาศนะครับ
เก่งกว่าคนศรีเกษอีกเด้อนี่
เขียวๆเก่งกลัวแหล้วเนาะเฮ็ดเวียกหาเฮ็ดหาหยังเพิ่นเฮ็ดเวียกเก่ง
ปากปากปากตาย
จากที่ว่าบ้านหลังน้อยๆตั้งแต่ผมเป็นเด็กหน่อยเยี่ยนี่เบิ่งที่ล่ะปัดคฤหาสน์ที่ทางก็ดีเหมาะสม ติดทางติดถนนเฮ็ดได้เบิดเลยที่นี่จากที่ว่ามาแต่โตได้นี่ ปีนั้นไอ้เพิ่นมาอยู่นะ ปีผมเป็นวัยรุ่นอยู่ไปโรงเรียนอยู่ตอนนั้นน่ะ
มากัน น้อยๆเนาะก็มาอยู่เฮือนหลังน้อยๆ
บ้านซ้ำกับ พี่ๆห้องน้ำหน่อยนึง <laughs> ก็ยังสร้างโตมาจนว่าพูนบ้านเพิ่นติดถนนใหญ่มีทั้งวัวมีทั้งรถแล้วเดี๋ยวนี้ครบเครื่องนะครับ แล้วก็บ้านติดถนนด้วยโอ้ยมูลค่าเป็นหลายแล้วเนี่ยนี่เป็นเศรษฐีหน่อยแล้วของง่ายๆพออยู่ได้แบบพอเพียงเนาะ
พอเพียง
บ่ถึงขนาดนั้นแต่ก็อยู่ได้แบบมีความสุขนะครับลูกเต่าเพื่อกันเป็นฟังเป็นฝาเบิด ดีดีดีนะครับนี่นี่คือวิธีการต่อสู้นะครับว่าอยู่บ้านเฮาก็เฮ็ดได้คือกันกันเฮาใจสู้ว่าเฮ็ดเวียกแบบนี้เห็นบ่เพิ่นก็เฮ็ดได้พอได้เลี้ยงลูกเลี้ยงเต้าเพิ่น บ่ได้เอาหลายกว่านี้ดอกเห็นว่าเพิ่นบ่ต่อยสิก็ไป ตัดไม้ยูคารับจ้างตัดอ้อยก็อยู่ได้เท่าซุมื้อนี่
ปอกบอกพริก
ปอบ่พริกนั่น
เอาเบิด
เอาเป็นอันไหนเป็นได้ได้เพิ่นก็เฮ็ดได้ บางคนเพิ่นย่านว่าเอ๊ะบ้านเฮาสิมาเฮ็ดหยังเพิ่นว่า ก็ตัวนี้นะครับเป็นแบบอย่างเด้อว่าเพิ่นเพิ่นก็อยู่ได้ของเพิ่นนี่ นะครับบ่แม่นว่า
แถว
ว่าเพิ่นอยู่บ่ได้เห็นบ่นี่เป็นแบบอย่างนี่เพิ่นเฮ็ดเด้อ
แถวบ้านเฮางานก็มีอยู่แต่ขันบ่เลือก
ครับ
เออน้อยหลายก็เฮ็ดเบิ
อืม
เพิ่นเรียกว่างามนักบ่ก็นักอยู่ก็
ด
หนัก
พออยู่ได้
เออ
แต่ว่ามันได้อยู่ใช้ชีวิตในบ้านเฮา
อยู่บ้านเฮา
มันได้อยู่กับพ่อกับแม่ได้ดูแลผู้เฒ่าผู้แก่ไว้อย่างซั่นเนาะ
เดี๋ยว ดูแลพ่อแม่ไป
ครับนี่แหละได้อยู่ในสังคมที่มันมันบ่วุ่นวายหลายนะครับเออพออยู่ได้นะครับ นี่แหละคือวิถีบ้านตะเฮาครับผมศรีสะเกษกันเองนะครับเด้อครับผม ลากันไปแต่เพียงเท่านี้นะครับขอบคุณที่รับชมนะครับพบกันในคลิปต่อไปนะครับสวัสดีครับ